อ่าไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับถอยหลังได้ด้วยอ่าถอยหลังได้ด้วย นะครับอ่ะที่เจ๋งไปกว่านั้นนะทุกคนนอกจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ในภาคการเกษตรแล้วเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับเอาแบตเตอรี่ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปจ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำได้ด้วย นะครับหรือตรงนี้ครับทุกคนมามาดูตรงนี้กัน นะครับตรงนี้ น้องบีตรงนี้ตรงนี้มีอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูใกล้ๆมามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นี่อันนี้ก็คือเป็นชุด off-grid เห็นไหมมันมีปลั๊กไฟบ้านอยู่ตรงนี้เราเอาไปเสียบปลั๊กสามตาไปต่อเข้ากับทีวีพัดลมกรณีที่เราไปทำไร่ทำนาในภาคการเกษตรเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรานอนเถียงนาเลยนะถ้าเรานอนเถียงนาเนี่ยอ่ะกลัวร้อนไม่ต้องกลัวร้อนเดี๋ยวเราปลั๊กไฟบ้านมาเสียบตรงนี้เลยไปต่อเข้าพัดลมได้เดี๋ยวน้องบีเปิดหลอดไฟให้ดูอ่ะทุกคนดูนี่มีหลอดไฟด้วย เห็นไหมครับแล้วก็มีกล้อง มีกล้องด้วย เปิดปั๊มน้ำได้ไหม ครับเดี๋ยวโชว์ปั๊มน้ำด้วยนะอ่าทุกคนดู นะครับใช้มอไซค์ไฟฟ้าแหละมอไซค์พลังงานแสงอาทิตย์อะไรเปิดปั๊ม อ่าโอ้โหสุดยอดมากน้องบีมา นี่ครับใช้แอปสั่งการด้วยมือถือได้ด้วยนี่ก็เป็นผลงานฝีมือของคนไทยนะใครสนใจรายละเอียดเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามรายละเอียดทางเทคนิคได้สเปครถเป็นไงราคาเท่าไหร่นะครับที่ บีลีฟ โซล่าเทค ใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับแล้วก็